ผมว่าผมต้องใช้สูตรละยังไงก็ต้องได้คุณผู้ชมผมมั่นใจผมย้ายมาแล้วนะโม สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมแอป Pongpitak จะบอกว่าเอฟอมตีนมันไม่ได้แล้วคุณผู้ชมคือหลังๆมามันจะต้องมีความแบบ dark น้อยลงไปแล้วนะจ๊ะแล้ววันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในหน้าจอแบบนี้กับ ดีเจ เอฟ เกม และวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราห่างหายจากการอัดคลิปเกมไปนานแสนนานไม่รู้จะนานแค่ไหนแล้วเราก็กลับมาอยู่กันอีกครั้งกับในเกม Summoners War เฮ้ยคือจะบอกว่าช่วงนี้เป็นคนที่เล่นเกมค่อนข้างน้อยพูดตรงๆนะช่วงนี้แบบเวลาเล่นไม่ค่อยจะมีงานข้างนอกก็เยอะอาจจะเข้ามาจิ้มเล่น arena บ้างเล่น RTA เล็กๆน้อยๆและตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่เข้ามาที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนั่นก็คืออัปเดตใหม่การ collaboration ระหว่าง Summoners War X Street Fighter หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จัก Street Fighter กันเป็นอย่างดีแล้วนะครับมันเป็นเกมแนวต่อสู้แนว street อะไรอย่างนี้นะแล้วตอนนี้เขามีการ collaboration กันก็คือมีการ co กันแล้วก็มีการเอาตัวละครใน Street Fighter เนี่ยเข้ามาอยู่ในเกม Summoners War ด้วยไม่ใช่เพียงแค่ skin ไม่ใช่เพียงแค่อวตารแต่มันคือตัวละครที่จะเป็นตัวละครใหม่ในเกม Summoners War เลยครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้าพูดมาขนาดนี้เกินมาขนาดนี้น่าสนใจมากเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกัน เพื่อให้คลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับผม โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าจอของ Summoners War เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก่อนอื่นเลยกิจกรรมมาใหม่ต้องแนะนำก่อนเลยคุณผู้ชมกดไปที่อีเวนต์เลยครับ คุณผู้ชมเห็น2อันบนไหมคุณผู้ชมกิจกรรม Sticker Monster Collaboration Street Fighter V กับอีกอันนึงก็คือแจกเฉพาะกิจ เคน 5 ดาวครับคุณผู้ชมโอ้โหสองอันนี้เนี่ยผมโฟกัสมากๆนี่คุณผู้ชมมาดูอันแรกกันก่อนเลยดีกว่าแจกเคน 5 ดาวครับนี่นะครับคุณผู้ชมคือหนึ่งในตัวละครของ Street Fighter V นะฮะที่เป็น Champion Edition เลยนะครับผมบอกเลยว่าเขาแจกเลยนะใช้คำว่าแจกเลยนะคุณผู้ชมนี่ถ้าเราทำภารกิจและสะสมแต้มครบทั้งหมดเนี่ยเราก็จะสามารถมารับเนี่ยเคน 5 ดาวได้เลยพร้อมกับของแจกอีกมากมายตั้งแต่150 แต้มจนถึง 5,000 แต้มเลยครับผมนี่แล้วก็ด้านล่างก็มีแจกของอีกโอ้โหแจกอะไรเยอะแยะมากมายและสำหรับใครที่รับเคนมาแล้วนะครับด้านล่างเขาก็จะมี up skill ให้อีกเราก็สามารถเอาแต้มเนี่ยมาแลกเป็น skill ได้คล้ายๆกับกิจกรรมของตอนพินเชอปางมาใหม่ๆนั่นแหละครับผมแต่ตัวละครนี่น่าสนใจมากคุณผู้ชมดูแจดเดอร์คุณเคน นนี่ตัวเนี้ยมันต้องมีฮาโดเคนด้วยเห็นป่ะสร้างความเสียหายศัตรูด้วยฮาโดเคนและมีโอกาส 50% ลดพลังโจมตีเป็นเวลา 2 turn ครับ แล้วก็มี skill อีก 2 skill ที่น่าสนใจแล้วก็ leader ก็มีเพิ่ม critical ให้กับพวกใน dungeon อีก 33% ก็ใช้ได้นะ กับสายฟาร์มนี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆ ส่วนอีก 4 ตัวที่เหลือเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเราอาจจะต้องมาดูในหน้าของเพจ Summoner War อีก 4 ตัวที่เหลือเนี่ย มีริว มีเอ็มไบสันมีชุนหลี แล้วก็มีดันซินนะฮะ ผมบอกเลยว่าเจ้า 5 ตัวนี้มันเป็นอัปเดตใหม่ที่ Summoner War เนี่ยเขาจัดเข้ามา และตอนนี้มันมีแพ็กเกจด้วยคุณผู้ชมด้วยนี่นะ นี่มันมีแพ็กเกจ limited อยู่ผมซื้อไปแล้ว ผมเติมไปร่วมๆก็เกือบหมื่นนะคุณผู้ชม และผมเนี่ยได้เอาแพ็กเกจนี้มาอยู่ในตัวผมเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมยังไม่ได้รับของงั้นผมรับให้หมดเลยฮะโอเคคุณผู้ชม และตอนนี้นะครับเราก็มี scroll นะครับผมของตัวละครใหม่เนี่ยอยู่ 7 ชิ้นด้วยกัน คุณผู้ชมครับนี่ผมเติมไปเกือบหมื่นนี่คือเงินของผมนะทีมงานเขาไม่ได้จ้างนะครับผมก็ เดี๋ยวขอทำใจก่อนยังทำใจไม่ได้เก็บไว้เปิดก่อนมาดูกิจกรรมก่อนคุณผู้ชมนี่อีกกิจกรรมสติกเกอร์ Monster Collaboration นะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจะสามารถสะสมพวกเศษเหรียญทองต่างๆ เหล่านี้นะครับผมได้จากการ drop ในเนื้อหาไม่ว่าจะเป็น dungeon ไคลอนรอยแยกรอยจู่โจมหรือหลุมมิติเนี่ยสะสมมาได้เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเหรียญเหล่านี้นะครับผมมาสุ่มสติกเกอร์นะฮะนี่สมมุติเราสติกเกอร์เสร็จปุ๊บเราก็จะไปประทับตาอยู่ด้านล่างนะครับผม นี่ประมาณนี้พอเราได้มาเสร็จปุ๊บเขาก็จะแบบมาใส่ไว้ในนี้ ก็ยังโอเคอยู่นะแกได้อยู่นะ อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ที่อาศัยในการฟาร์มนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมเคนฟรี 5 ดาวนี้ อันบนเนี่ยมันมีถึงแค่ 1 พฤศจิกาเท่านั้น รีบมาทำ quest รีบรับตัวละครฟรี 5 ดาวแจกขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วฮะส่วนอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคุณผู้ชมคืนนี้ฮะกิจกรรมฟิลเตอร์ AR หรรษาแชร์สนั่นโซเชียลอันนี้เลยครับผมก็เอาง่ายๆคือเป็นกิจกรรมแจกของนั่นแหละอันนี้ก็ร่วมกิจกรรมง่ายๆสำหรับใครที่เข้ามาเล่นนะฮะก็คือว่าเราเนี่ยแค่กดเข้าไปในลิงก์ instagram.ar ของ Summoner War ที่เขาทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้ หลังจากที่เรากดไปปุ๊บเราก็ใช้ฟิลเตอร์ในการถ่ายรูปหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่แฮชแท็กนะครับผมแบบที่เขาแปะไว้เลยนะฮะ Summoner War Fighter Summoner War Street Fighter V แล้วก็ Beat the Dragon Challenge นะครับผมแล้วก็เราก็จะมีการสุ่มผู้โชคดีนะฮะว่าใครจะได้อันไหนนะครับผม 40 ท่านด้วยกันกิจกรรมง่ายๆนะครับแค่ไปใช้ AR ของ Summoner War X กับ Street Fighter เราก็มีสิทธิ์ได้ของฟรีกันแล้วครับผมคุณผู้ชม รู้สึกว่าจะมีคลิปอะไรที่น่าดูเหมือนกันมีแบบน้องๆเขาทักมาหลังไมค์เมื่อกี้เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะอ๋อนี่คลิปที่บอก Real Day Off ทำไมอ่ะ นี่เอ้ยหลังคนนี้ เฮ้ยผมชอบแอนิเมชันของเกมนี้มากเลยคือเขาทำออกมาดีมากเลยคุณผู้ชมเอาจริง น่ารักโน โอ้ ชุหลีชุหลีกะชุหลีกับวาน้ำ โอ้ยเข็นเว้ยเข็นเว้ย อ๋อ นี่เราปิดน้ำ อุ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> เอา
Street Fighter V ร่วม team up กับ
โอ้
Summoners War แล้ว ผู้ท้าชิงใหม่ เปิดฉากสังเวียนเดือด
เย็นเดอ
Summoners War รับเคนไปฟรีๆถึง 1 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
มันต้องอย่างนี้คุณผู้ชมเนี่ยคลิปการโปรมันต้องทำให้มันน่าดูน่าเล่นอย่างนี้เว้ยผมชอบนะผมชอบอย่างนี้มากเลยคุณผู้ชมรู้สึกว่าเขาลงทุนดีเขาไม่ได้แบบว่าทำกิจกรรมมาแล้วแบบไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นอันนี้ถือว่าทำได้ออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมผมว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมาหัวร้อนนี่แล้วจะบอกว่ามันไม่ธรรมดานะสำหรับการ summon ช่วงนี้คือเห็นป่ะคุณผู้ชมมันมีอัตราเพิ่มขึ้นของ Street Fighter ตรงนี้ด้วยนี่ตอนนี้ผมมีสกอร์ทั้งหมด 10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40ใครอยากรวยใครอยากทองไอ้ใครอยากทองอะไร30อ่ะ10 20ช่างมันเถอะ69บวก7เป็น73อัน73อันว่ะคุณผู้ชมเอางี้ผมว่าทริปเนี้ยเราเปิดหมดอะเราน่าจะหัวร้อนแล้วเราคลิปเกินชั่วโมงแน่ผมจะเก็บแสงมืดไว้เปิดคลิปหน้าและเราจะเปิดคลิปนี้ด้วย30 สกอร์วารีอัคคีและวายุพร้อมกับ3คัมภีร์ Street V ครับถ้าคลิปนี้5ดาวมา Street Fighter ผมจะทำการวาดรูปตรงหน้าอกและทำการเขียนหน้ายิ้มและทำการเต้นระบำหน้าท้องให้ดูอันนี้จริงจังครั้งที่แล้วไม่ได้ทำเพราะว่ามันไม่ตรงตามคอนเซ็ปต์ของหัวใจเว้ยแต่อันนี้กูทำจริงๆถ้ามันมานะสาธุ Summoners War ไม่เคยขออะไรเลยกูขอมึงมาทั้งชีวิตแล้วไม่เคยให้กูเลยกูขอครั้งเดียวนะมางั้นเริ่มจากวายุก่อนเลยขอ5ดาวขอ5ดาวเน้นๆเท่านั้น 1 2 3 สวย ไป สวย ไป อ้าวคางเต็มผ้ามึงมาต่อคุณผู้ชมขอผ่าเดียวขอผ่าเดียว5ดาวผ่าเดียวผ่าเดียว โอ้ บางทีการคาดหวังมันก็ไม่ได้ช่วย เนี่ยคือ4ดาวเอาเวกมึงเอามาหามึงเหรอวะไอ้ 7,000คุณผู้ชมมัน โอ้โหผมเติมไปเกือบหมื่นอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เนี่ยขออะไรไปก็ไม่เคยได้เลย ดูคุณผู้ชมดู ผมว่าไม่ดีแล้วผมว่าผมต้องใช้สูตรแล้วผมจะเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่มันไม่มี monster และอยู่ตรงกลาง โอเคมั่นใจว่าสูตรนี้ได้ยังไงก็ต้องได้คุณผู้ชมผมมั่นใจนะโม สวย นะโม สวย เอ้ย โอ้10 อันแล้วโอ้10 อันแล้วอ่ะไป คุณผู้ชมเห็นปะเห็นปะใครบอกว่าเขาจ้า ผ่ามาทั้งทีให้เพ้อไอ้เหี้ยขอแค่ตัวเดียวตัวเดียวจริงๆไม่เคยขอเหี้ยเลยเลย สัญญาณดีไป มาละ ชุนหลีชุนหลีไฟอยากได้มะ ไม่อยากดูไม่อยากดูฮ่า โอ้โหไอตัวเนี้ยมันควรอยู่ในไอดีใหม่เว้ยจริงๆมัน มาอย่างตอนเนี้ยมาอย่าง กดแบบไม่คาดหวังนะคุณผู้ชมคือการคาดหวังมันทำอะไรไม่ได้คือผ่าไปแล้วไงอ่ะผ่าไปแล้วมันก็ไม่ เห็นปะคือเกมมันกวนตีนใครบอก Summoners War จ้างกูมึงตบปากตัวเองตามจำนวนอายุเดี๋ยวนี้กูคาดหวังอะไรกับมึงได้บ้างวะเนี่ยเรากดไปแล้วไม่ต้องคาดหวังเลยหรอก
คือต่อให้มันผ่ามันก็ไม่ได้หรอกจริงๆคุณผู้ชมเปอร์เซ็นต์แม่ง 0.0001 อะเกมแม่งโคตร เริ่มโวยวายเริ่มด่าเกมไอ้เหี้ย
โอ้เนี่ย10 ใบเงียบเอา monster เต็มอีกไอ้เปรตเอ้ยคุณผู้ชมผมอยากร้องไห้วะอยากจะร้องไห้ เอาไงก็เอากันนะเอฟยอมแพ้แล้วเอฟไม่หวังคนเราจะไม่หวังความอะไรใหม่ๆมันก็จะเกิดไปแล้วลูก3 ใบนะไป ไป อ่ะไป ไม่หวัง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  แล้วมันก็ไม่ได้อย่างหวังจริงๆด้วยเฮ้ย จะบ้าตายเฮ้ยมันเหลือเศษ8ว่ะอ่ะ8อ่ะขอผ่าเดียวขอผ่าเดียวให้ได้ลุ้นแบบเยี่ยวเหนียวหน่อยๆขอผ่าเดียวผ่าเดียวนะ Summoners War ไม่เคยขออะไรเลยผ่าเดียวเนี่ยอีก4 ใบเนี่ยโอ้ใจร้ายเกิน ถ่ายรูปอวดพี่ปิมก่อน <laughs> อ้าวกูต้องเขียนหน้าโอ้ไอ้เหี้ย Oh my goodness ชุลี จุ๊บที ขอบพระคุณ Summoners War นะหลังจากทำคลิปมาร่วมๆเกือบ8 คลิปผมไม่ขออะไรแล้วครับผมได้แค่นี้ผมดีใจผมดีใจมากไม่รู้ด้วยชุนหลีไฟแม่ง skill อะไรแต่กูรู้แค่ว่ากูได้มาแล้วอ่ะเอาสัก2 ใบ เบาๆคุณผู้ชมคือมันได้แล้วมันพอใจแล้วไงอะไรเนี่ย ชุนหลีน้ำตัวซ้ำแปลกๆแล้วนะ <laughs> อ่ะอีกสักตัวไป อ่ะลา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  มึงควรตีกูแล้วล่ะ พ่ามึงคือตอนแรกก็ดีใจอ่ะดีใจไปแป๊บหนึ่งอ่ะชุหลีไฟครับคุณผู้ชมก็ปลุกเรียบร้อยแล้วเป็น monster ร่าง awake แล้วนะครับส่วนชุหลีน้ำสวยนะสวยงามสวยงามถือว่าใช้ได้ skill ก็ไม่ได้มีเป็น leader หรืออะไรโอเคอย่างน้อยมันก็ผ่าออกมาให้เราได้ชื่นใจเล่นนะที่เหลือเนี่ยผมขอเก็บไว้ทำใจในรอบหน้าแล้วกันอ่ะโอเคคุณผู้ชมก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมขอทิ้งท้ายอยู่อีก2อย่างแล้วกันนั่นก็คือเรื่องของตอนนี้ Summoner War Thailand นะครับตอนนี้เรามี Twitter แล้วนะฮะอยากเข้าไปเล่นแต่สายมืดให้ไปติดตาม Summoner War ด้วยนะจ๊ะเขาจะมีกิจกรรมการแจกของเยอะแยะมากมายใน Twitter ก็ขึ้นให้ดูตรงนี้แล้วก็สามารถไปติดตามได้นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งรายการใหม่ของ Summoner War Thailand ก็คือ The Score Summoner War Championship News ครับผมคือรายการนี้นะครับจะเป็นรายการอัปเดตการแข่งขัน Summoner War Championship นะครับผมที่มีพิธีกรเป็นคุณเจมส์กับคุณเมาส์ซึ่งรายการนี้จะมีการอัปเดตรายการต่างๆมากมายเกี่ยวกับการแข่งขันถ้าใครแบบอยากจะไปดูอยากจะรู้ว่านักแข่งเขาเป็นยังไงหรือว่าแนะแนวทางการเล่นก็สามารถดูได้ที่รายการ The Score Summoner War News ครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดท่านชื่นชอบกันกับความหัวร้อนครั้งนี้ก็ เหนื่อยนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าวันนี้เหนื่อยมากไปแล้วบ๊ายบาย